สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้คุณครูจะพูดคุยเกี่ยวกับการทดสอบวิชาภาษาอังกฤษปลายภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิด เดี๋ยวนักเรียนดูแบบทดสอบนะคะ แล้วก็ทำในสมุดลอกโจทย์แล้วก็เอาคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ เพียงข้อเดียว เอาดูนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง What this คนที่วาดภาพไม่เป็นนักเรียนเขียนภาษาไทยไว้ก็ได้ค่ะว่าเนี่ยกระต่าย แล้วก็ถามว่า what this แล้วก็เลือกคำตอบนะคะ ที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อ สมมตินักเรียนเลือกอ่า a turtle นักเรียนก็เขียน turtle ข้อ B turtle นะคะ โอเคค่ะอ่าข้อสอบมีทั้งหมด สามสิบ ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำ สามสิบ ข้อ แล้วก็ส่งคุณครูทางแชทนะคะ เหมือนกับที่ส่งงานทุกครั้งนะคะ นักเรียนทำให้เรียบร้อยแล้วก็ให้เสร็จนะคะ ให้เสร็จด้วยนะคะ ส่งทุกคนนะคะอ่าโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ในการทำข้อสอบนะคะ โอเค good luck.